ไปแล้ว มันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว
เขาจะไหว้ได้แล้วก็บอกรักได้ คุณรู้เปล่า
มันไหว้ มันไหว้ เดินมาไหว้แล้ว
เป็นหุ่นยนต์บังคับลูกค้าเหมือนลาดตระเวนนะครับลูกค้า ไว้ในบ้านลาดตระเวนในบ้านเราก็ได้คุณลูกค้า เชิญได้เลยนะครับ
นี่ เก่งไหม หุ่นยนต์เก่งนะ มาดูเทคกันครับผม มาดูน้องหุ่นยนต์นะฮะ โชว์ด้วย โชว์แสดงให้ดูนะ เรามาดูที่ของเล่นได้ที่ร้านไลท์นะครับ เริ่มลาดตระเวนดูครับ
ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำเลย
ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำครับผม ดูแล
ไปเลี้ยงบ้าน
บ้านได้ น้องครับ เห็นโปรแกรมได้นะ กระโดดได้เห็นไหม นี่ มันว่าย มันว่าย สวัสดีแล้วครับผม BKT ครับผม
ไปแล้ว
ลูกค้าดาวครับผม นี่ เรานะฮะ ดู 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 ดูสามารถจับพลิกตัวเองขึ้นมาได้นะครับ ลงไปปุ๊บ
มันจะหมุนไหม
ดูกันเพลินๆครับผม ไม่ต้องเครียดอะไรมาก ครับผม สวัสดีครับ